ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจของ Revit Coach Thailand นะครับรวมไปถึงห้องเรียนของ REVIT VIP ทุกห้องเลยนะก็วันนี้ผมอาจารย์ใหญ่นะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับฟีเจอร์นะครับของ Revit 2022 แล้วว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้พูดหมดนะครับนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆ instructor นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งเทศนะ ผมว่ามีคนทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วก็น่าจะ หา ศึกษานะครับจาก knowledge ได้เนาะแต่อันนี้ผมจะคัดมาในจุดที่ผมว้าวแล้วกันนะผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเอามาพูดนะหลักๆก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 6 เรื่องนะครับเนาะเรื่องแรกเลยนะครับนะRevit เวอร์ชันนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือ Grid Line นะ Grid Line ในเวอร์ชัน 2022 เนี่ยมันสามารถที่จะทำการ show up นะครับในตัวของโหมดโมเดลได้นะครับ ดีมากนะ ซึ่งในอดีตเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นปัญหาเป็น topic อยู่พอสมควรนะครับในการแก้ไขเนาะซึ่งอาจจะต้อง เอาตัวของ CAD file นะครับถือว่าอาจจะต้องสร้างเส้น นะครับเพิ่มขึ้นมาเพื่อใช้เป็น reference นะครับ ซึ่งตอนนี้มันทำได้แล้วนะมันเจ๋งมากนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 2 เลยนะครับ ก็คือเรื่องของผนังนะ ผนังในเวอร์ชันนี้มันจะมีลูกเล่นเพิ่มอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับในอดีตเนี่ยเวลาเราใช้ผนังถ้าเป็นเวอร์ชัน 2021 มันจะต้องมี stand เป็นผนังล้มด้วยถูกไหมครับ แต่ในเวอร์ชันนี้ มันเอาฟีเจอร์เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Tool Palette นะครับ ก็คือมาอยู่ตรงบริเวณ Cross Section นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ตรง Cross Section เนี่ยมันจะมี ตัวของ option ที่เราเลือกตรง drop down ตรงนี้นะครับ เราเห็นว่ามี vertical มี stand ซึ่งมันมาอยู่ในรูปแบบคำสั่ง option ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง option คือ separate นะ มันดียังไงอ่ะนะมาดูกันนะครับ คือข้อดีของ ผนังในเวอร์ชันนี้นะครับ มันเล่นอะไรได้หลายแบบนะผนังศอกนะครับ แบบ ฐานป้าน ข้างบน แคบนะครับ หรือว่าเป็นผนังเอียงผนังล้มเนี่ยมันทำได้หมดเลยนะครับ เวอร์ชันนี้ดีมากนะผนังตรงนี่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเวลาใช้ผนังตรงก็คือ เราก็เซตผนังตรงปกติเนาะ หรืออาจจะใช้ผนัง ที่เป็นลักษณะรูปแบบของ curve ก็ได้นะครับ ถูกไหม สามารถใช้ curve ได้ ปกติเลยนะครับ นี่ก็คือ simple นี่คือผนังตรงนะผมให้ดูทีดีนิดนึง นะครับ ที่เป็นรูปแบบผนังตรงเนาะ คราวนี้ถ้าเป็นผนังล้มล่ะนะครับ อย่างเช่นเซตนี้เป็นผนังล้มขึ้นมา อะไรจะเกิดขึ้น เราปรับ cross section นะครับนะ ไปตรงบริเวณ tool palette นะครับ ปรับตรงนี้ ปรับตรง cross section ปรับเป็น stand และใส่องศาสัก 15 องศาดู enter นะครับ เนาะ เห็นไหมจะเห็นว่าผนังเนี่ยมันล้มถูกไหมครับถ้านี้จะเห็นชัด อันนี้ปรับ ให้เป็น standard นะครับแล้วก็ปรับไปเลยสัก45สัก25แล้วกัน เห็นไหมอันนี้คือล้มละนะครับ อันนี้คือลูกเล่นของมันเลยนะซึ่งการใช้ผนังล้มนี่มันดียังไง เวลาที่เราใช้แบบเป็น component มันดีกว่า การที่เราต้องเขียน model in place อยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันจะฟรีกว่าเวลาที่เราเขียนงานเนี่ยเราปรับตรงนี้ก่อนเลย stand 25 องศาอย่างเงี้ยนะครับเขียนจากข้างบนก็ได้ แล้วก็เขียนไปเลย ถูกไหม พยายามอย่าให้แนวเอียงล้มเนี่ยมันดันอยู่ ข้างนอกนะ อันนี้ก็ทำให้นึกถึงกำแพงเมืองจีนเลยนะหรือว่าฐานเจดีย์นะครับฐานสอบเข้ามุมแบบเนี้ย ทำงานง่ายมากเนี่ยสะดวกนะครับ ต่อมานะครับ อีกรูปแบบหนึ่ง template นะ template ของตัวงาน กำแพงเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้มันทำยังไงนะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน จริงๆแล้วมันก็ใช้ฟีเจอร์จากกำแพงปกติเนี่ยแหละครับ ปรับเป็น vertical ก่อน นะเราไม่สามารถเขียน template ในรูปแบบของ template ได้เลยนะครับเราต้องเขียนเป็น vertical ก่อน แล้วค่อย transform เนาะเหตุผลเพราะว่าเราต้องไปแก้ structure เข้าไปที่ edit นะครับแล้วก็ไปสั่งให้ติด เดี๋ยวปกติแล้วมันจะไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะครับ variable ไม่ได้ติ๊กตรงนี้เราติ๊กเพิ่มไปนะครับกดโอเคนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดช่องนี้ขึ้นมานะครับช่องตัวนี้เนี่ยเราเรียกมันว่า cross section property นะ เราสามารถสั่งให้ มันเอียงจากข้างนอก 25 องศา แต่ข้างในนี้ป้านได้เหมือน barrier นะครับหรือว่าเป็นtraining นะครับเป็นฐานราก แบบเป็น warning ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าเกิดต้องการทำเป็นเหมือนกับ การล่นนะครับก็เซตได้เลยนะครับผมเซตเยอะหน่อยสัก 35 แล้วกัน 35 องศานะครับ กด apply กดโอเค จากนั้น เราจะมาปรับรูปแบบให้เป็น template เห็นไหม เอียงละเป็นรูปแบบ template แล้วนะครับ เนาะ ก็ ใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ เรียบร้อยนะนี่คือข้อ 2 นะ ข้อแรก grid line ข้อที่2 wall ใช่ไหม ข้อที่ 3 เลยนะครับข้อที่ 3 เลยคือ room tag นะ room tag เวอร์ชันนี้ มันดีตรงที่ว่ามัน rotate ได้ นะครับมันสามารถที่จะเลือก adjust ให้มันเหมาะสมได้นะอย่างเวลาเราใช้ ในกลุ่มของห้องน้ำที่พื้นที่จำกัดหรือครัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถ rotate ได้เลยเวอร์ชันเก่าทำไม่ได้ เวอร์ชันที่ผ่านมาทำไม่ได้เนี่ย นะครับต่อมานะครับ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ก็คือกลุ่มของ Tag นะครับ เป็น multi tag โดยปกติเวลาเราใช้ tag wall ที่กำแพงเนี่ยนะครับ ก็คือจบทีเดียวใช่ไหมแต่เวอร์ชันนี้มันมี multi tag ครับ เราสามารถใช้ multi tag selection เพิ่มได้นะซึ่งจริงๆแล้วในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ในการทำ section interior ได้ใช้แน่นอน <laughs> นะครับ multi tag นี่ช่วยได้เยอะ <laughs> นะครับ แต่ในงาน architect บางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้แบบนี้นะ เพราะว่าอาจจะมองว่ามันอาจจะดูไม่โปรนะเขาต้องการชี้เป็นจุดๆเลยนะครับนะแต่ก็ให้รู้ว่ามีนะครับ ถ้าเกิดต้องการจะลบออกก็ไปคลิกกำแพงลบออกนี้ ไม่ใช่ปัญหานะครับนะอันนี้ก็คือข้อที่3ข้อที่4นะครับนะข้อแรก grid line ข้อที่ 2 ก็คือชนิดของกำแพงถูกไหมครับ ข้อที่ 3 ก็คือ rotate room tag ได้นะข้อที่ 4 ก็คือการใช้ multi tag นะครับ ข้อที่ 5 นี่จะเป็นกลุ่ม curtain wall นะครับ เดี๋ยวผมเลือกกำแพงขึ้นมาทำง่ายๆครับ ผมปรับกำแพงเป็น curtain แบบ storefront นะครับ ซึ่งมันจะมี mullion นะ คือในอดีตเนี่ย mullion เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ tag ได้นะครับ แต่เวอร์ชันนี้มัน tag mullion ให้ได้ คือในอดีตเลยเนี่ย มันจะคลิกเป็นกำแพงกำแพงเดียวเลยฮะ แต่รอบนี้มันจะคลิกกำแพงได้นะครับ แล้วก็คลิก mullion ได้ด้วย เห็นไหมเห็นไหมมันขึ้น mullion อยู่นะครับ ใน mullion เนี่ยสามารถที่จะใช้ tag ทำงานได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระจกอย่างเดียวแล้วอย่างเงี้ย กด tab ขึ้นไป อันนี้เขาไม่ได้ set tag mullion นะเนี่ยนะครับ จริงๆ มันจะต้อง set tag mullion mullion เนี่ยมันเซตได้นะครับ อันนี้เป็นกระจกถูกไหมอันนี้อ่านเป็นผนัง อันนี้อ่านเป็นกระจก แล้วก็อ่านเป็น mullion ได้ด้วยนะครับ สามารถทำได้นะ แต่ว่ามันต้องไป set tag การ set tag ก็คือไปสร้าง tag สำหรับ mullion นั่นเองง่ายๆนะครับ ไปเลือกลองทำดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาแล้วกัน ผมเอาอันนี้มาโมแล้วกันเนาะ edit type คลิกปรับให้ทำการ spec mullion ด้วยเนี่ยมี mullion ด้วยเห็นไหมครับนะผมเซฟใหม่อีกชื่อหนึ่งแล้วกัน เป็น mullion tag นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์เดี๋ยวผมคงได้สอนในคลาสของ facade นะ เพราะว่าเวลาเราทำ facade ในอดีตผมนะ เวลาทำพวก curtain wall อาคารสูงโหต้องมานั่ง tag mullion เหนื่อยมาก เพราะว่ามัน tag ไม่ติด มัน tag เป็นแต่ไอตัวของผนังกำแพงกำแพงเดียวนะครับ แต่อันนี้มันก็จะละเอียดขึ้น คราวนี้ tag mullion ได้ละเห็นไหมเห็นไหม นี่ สะดวก <laughs> คราวนี้สบายแล้ว คือเวลาเขียนพวก facade curtain wall นะครับ สบายแล้วนะครับ ก็ไปที่ annotation ไปที่ tag ออกเลือก กลุ่มของmullion tag นะครับ curtain panel tag แล้วก็ apply ได้เลยฮะฟึบมันก็จะมาทั้งหมดเลยนะถ้าเราเลือกเป็น leader มันก็จะมี leader ด้วย อันนี้ผม กดอันนี้ไปแล้วเนาะนะครับ ไม่เป็นไรครับ เลือกเฉพาะกลุ่มของ tag ออกไปก่อน ก็จะสะดวกขึ้นนะทำงานง่ายขึ้นโดยเฉพาะรูปด้านนะครับ สบายเลย spec mullion นะอันนี้ ตอบโจทย์งานอาคารสูงมากนี่ผมชอบมากนะครับ ข้อที่5นะข้อสุดท้ายแล้วครับนะข้อสุดท้ายนี่เป็นอะไรที่เจ๋ง สุดๆ <laughs> นะครับ ก็คือ มันสามารถที่จะ export เป็น PDF ได้นะครับ export PDF ได้ อันนี้ก็คือ เลือกเป็น PDF ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตั้งอะไรเป็นเครื่องปริ้น PDF เหมือนเมื่อก่อนแล้ว อันนี้สามารถเลือกเป็น PDF ได้เลยนะ ก็สะดวกดีนะครับ ลองไปเล่นกันดูไม่ยากนะครับอ่ะ จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมอยากจะแยกออกไปเป็นเฉพาะเรื่องนะครับ ก็คือการทำ พวก ROUTE ANALYSIS นะ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เขาให้ของเล่นมาเยอะนะครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณด้านบนเนี่ยมันมี ROUTE ANALYSIS นะครับ อันนี้ซึ่งมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ผมขอแยกไปอีกหนึ่งซีรีส์แล้วกันเนาะ ก็จะไม่รวมกับฟีเจอร์ใหม่ แต่เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องลงลึกในการ study การใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น path of travel นะ หรือว่า level obstacle นะครับ multiple path one way indicator people content spiral grid พวกนี้ ใช้นะครับ โดยเฉพาะงาน exhibition งานโรงพยาบาล งานอะไรที่มันต้อง take เป็น station นะครับ ต้องใช้เลยนะ จริงๆ แล้วมันก็ใช้ได้แทบทุกดีไซน์นี่แหละนะครับ โดยเฉพาะ universal design ต้องใช้นะครับ เพราะมันจะสามารถช่วยเราวิเคราะห์ได้นะครับ ในเรื่องของการใช้เส้นทาง โดย การใช้อัลกอริทึมประมวลผลนะครับ ซึ่งเขาทำมาในรูปแบบของไอคอนที่ง่ายมากๆเนี่ยทำอย่างไรเนาะเดี๋ยวติดตามคลิปนี้กันในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับผมเจ๊ใหญ่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม